ปลาเกล็ดขาวกรอบสามรสจากทิศทางไทย อร่อยกลมกล่อม เค็มหวานเผ็ดสดใหม่ คัดสรรคุณภาพตัวใหญ่ๆ สองร้อย กรัมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สอบถามได้เลยที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ได้เลยค่ะ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ นับถอยหลังปิดเกมทะลุแก๊สจุดไม่ติด กองหนุนแห่เท ตำรวจรุกหนักอาจจบก่อนตุลาค่ะ หลังจากที่ช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา บริเวณถนนมิตรไมตรี ฝั่งตรงข้ามกรมดุริยางค์ทหารบก ทางกลุ่มทะลุแก๊สค่ะยังคงออกมารวมตัวเช่นเดิม โดยมีทั้งมาเป็นกลุ่ม มีรถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ ขับวนส่งเสียงดัง พร้อมทั้งมีการตอบโต้เจ้าหน้าที่ด้วย ทำให้ประชาชนที่สัญจรไปมาบนถนนวิภาวดีทั้งขาเข้าและขาออก ได้รับความเดือดร้อนค่ะ จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะ ชุดเคลื่อนที่เร็ว พร้อมอุปกรณ์ควบคุมฝูงชน ได้เข้าจู่โจมเข้าจับกุมกลุ่มนี้อย่างรวดเร็ว โดยมีการปิดการจราจรถนนวิภาวดีชั่วคราว ขณะบังคับใช้กฎหมาย จับกุมกลุ่มป่วนเมืองได้ทั้งหมด สิบห้า คน ซึ่งเป็นเยาวชนชาย สิบ คน เยาวชนหญิง ห้า คน พร้อมยึดรถจักรยานยนต์ได้อีกหลายคัน จากนั้นค่ะก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปควบคุมตัวไว้ที่สน.ห้วยขวาง พร้อมกับตรึงกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนรักษาพื้นที่ไว้ ขณะเดียวกันชุดเคลื่อนที่เร็วอีกส่วนได้ออกตรวจพื้นที่โดยรอบเพื่อป้องกันเหตุ ซึ่งมีความเข้มงวดรุกหนักมากขึ้น นับตั้งแต่พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัย รองผบชน และโฆษกบชนได้ประกาศว่าจะเร่งปิดเกมที่แยกดินแดงให้ได้ภายในเดือนตุลาคมนี้ ทั้งนี้ค่ะในโลกออนไลน์ได้ติด แฮชแท็ก ม็อบ ยี่สิบสาม กันยากลับไม่ได้กระแสตอบรับ รวมทั้งกลุ่มเยาวรุ่นทะลุแก๊สที่ได้ทวิตข้อความรายงานว่ามีคนถูกจับถูกยึดรถ ก็ไม่ได้ความสนใจจากกลุ่มมวลชนอีก และในระยะหลังค่ะก็จะมีเพียงกลุ่มเดิมๆเข้ามาปักหลักในพื้นที่เท่านั้น มวลชนเริ่มน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้น่าจับตามองว่ายิ่งเจ้าหน้าที่ชุดจู่โจมรุกหนักมากขึ้น กลุ่มนี้อาจจะต้องถอยก่อนเดือนตุลาคมค่ะ อย่างไรก็ตามได้มีคนดังในกลุ่มเคลื่อนไหวการเมือง ออกมาเตือนกลุ่มทะลุแก๊สหลายครั้งแล้วว่า การสู้แบบนี้มีแต่จะได้คดีเพิ่ม และแกนนำไม่ได้รับโทษ อยากให้รู้ตัวว่าโดนเทแล้ว ไม่มีกลุ่มไหนเอาด้วยกับการเคลื่อนไหวเรียกร้องเช่นนี้ ควรถอยออกจากพื้นที่ก่อนที่จะไม่เหลืออนาคตค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ